เพื่อนนะครับก็มาดู ปาล์มเล็กๆของผมบ้างนะครับ ต้นนี้เนาะนะครับก็ให้เห็นว่าที่ผมใส่ขี้แพะไว้นี่นะครับนะครับ อันนี้เป็น เป็นต้นกระถินนะครับนะครับเป็นต้นกระถินเป็นเบี้ยกระถินนะครับนี่นะครับ อันนู้นเป็นเบี้ยเครือเถาวัลย์นะครับแต่อันนี้เป็นเบี้ยกระถินนะครับเพราะว่า ผมใส่ขี้แพะเอาไว้นะครับ อ่ะเนี่ยผู้ชมดูขี้แพะนะครับเป็นเม็ดอย่างนี้เนาะนะครับ ก็เข้ามาจากขี้แพะนะครับนะครับ เพราะว่าเจ้าของฟาร์มเขา มีแพะเป็นสองสามพันตัวนะครับที่หุ้นส่วนของเขาด้วยนะครับแต่ว่า เขาใช้กระถินนะครับกระถินส่วนใหญ่นะครับตัดกระถินไป ไปให้แพะเขากินนะครับนะครับไปดูต้นที่ผมจะขุดให้ดูรากเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะขุดดูรากนะครับว่า ผมฝังกากน้ำปลาไว้นะครับว่าเข้ามาถึงหรือยังนะครับคือก็ไม่ได้ห่างนะครับต้นนี้ก็มีใบกระถินเช่นกันนะครับนี่ก็ต้นกระถินเนาะนะครับ ก็ผมฝังไว้ตรงนู้นกับตรงนี้นะครับสองที่นะครับแต่ว่าผมจะลองขุดดูนะครับว่าที่ผมฝังไว้นั่นมัน รากเข้ามาถึงหรือยังครับแต่เขางามมากนะครับอันนี้ปุ๋ยเคมีผมยังไม่ได้ใส่นะครับนะครับ ปุ๋ยเคมีผมยังไม่ยังไม่ได้ใส่ใส่ขี้แพะ ใส่ขี้แพะเป็นวงกลมเอาไว้นะครับนะครับกับผมฝังกากน้ำปลาไว้ในกระสอบฝังไว้แล้วก็ฝังไว้รอบด้วยนะครับนะครับคือผมใส่ปุ๋ยไว้สองชั้นนะครับนะครับ ก็ผมปัก พี วี ซี อันนี้เอาไว้นะครับกับไอ้ เจ้าลูกหมาผมนี่เขาก็อยากรู้อยากเห็นอะไรไปทั่วไปนะครับนี่นะครับ เห็นอะไรสักอย่างเลยนะครับนั่นนะ มันมันเหมือนลิงดอกเจ้าครับมันดื้อนะครับมันกำลังซนนะครับแล้วเขาแข็งแรงนะครับ ก็วิ่งทั้งวันนะครับไม่เลิกครับพอเวลาหมดแรงแล้วก็นอนเหมือนตายนะครับ ก็ผมเปิดออกมาก็เป็นเบี้ยกระถินอย่างนี้นะครับ มัน จะมีเบี้ยกระถินอยู่นะครับแล้วก็ผมจะขุดดูตรงนี้นะครับตรงที่ไอ้ ลูกหมาผมเขาเขาหาอะไรสักอย่างตรงนี้นะครับนะครับ ตรงนี้เนาะนะครับว่า เอ่อไอ้รากปาล์มผมมันมามาถึง มาถึงที่ผมฝังกากน้ำปลาเอาไว้หรือยังนะครับผมผมขุดเอาไว้นะครับผมขุดเป็นวงกลมเอาไว้นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขุดดูนะครับว่าเขามาถึงไหนแล้วนะครับดูต้นเขานะครับ ประมาณ แปดเก้า เดือนนะครับ สูงประมาณสักสองเมตร สองเมตรถ้วนๆได้นะครับ ต้นนี้เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเขามาถึงไหนแล้วนะ ดูรากของเขานะครับนะครับ คือเขาสูงสองเมตรรากรากก็น่า น่าจะเลยจะเลยถุงอันนี้นะครับอันนี้เป็นกากน้ำปลานะครับให้ผู้ชมดูนะครับ อ่ะเนี่ยเนาะนี่เป็นกากน้ำปลาถึงฝังไว้นะครับ คือเกลือเกลือเกลือเขาละลายไปบ้างแล้วนะครับเหลือแต่ เหลือแต่เศษกากากน้ำปลานะครับเนี่ยเหลือเศษกากน้ำปลาเล็กๆนะครับเศษเล็กๆเกลือเขาจะละลายไปแล้วนะครับนะครับให้ดูนะครับ ก็รากเขามาอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือรากเขานะครับ อันนี้คือรากเขานะครับ อันนี้เนาะนี่ก็มาประมาณถุงนะครับ ประมาณเกือบถึงถุงถุงแล้วนะครับ อันนี้เป็นรากใหญ่เขานะครับ อันนี้ก็เป็นรากของเขาเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ มาจอดอยู่ที่ถุงอันนี้พอดีนะครับ ส่วนรากเล็กๆอันนี้ก็เช่นกันนะครับ นี่นะครับ ก็ จอจออยู่เหมือนกันนะครับ จอถุงอันนี้คิดว่าถุงอันนี้น่าน่าจะถึงนะครับ ผมคิดว่าน่าน่าจะถึงนะครับนะครับ เพราะว่า ต้นเขาสูง ให้ดูต้นอีกครั้งนะครับข้างล่างเป็นเบี้ยกระถินเนาะ อ่าประมาณสองเมตรได้นะครับ นะครับ ประมาณสองเมตรได้ ก็ ไอ้ กากน้ำปลานี่ ผมใส่ไปเต็มนะครับ เต็มแล้วก็เกลือเกลือเข้าละลายหายไปนะครับ เพื่อโดนโดนน้ำที่ผมตัก ตักมาลดทุกวันนะครับลดคือสองสามวันลดทีสองสามวันลดทีเงี้ยนะครับนะครับ ก็ผมฝังไว้สองถุงนะครับ แล้วก็ผมขุดไว้รอบไอ้ตรงที่ขุดนี่เหลือแต่กากน้ำปลาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเนี่ย เหลือแต่กากน้ำปลาอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมก็ขุดไว้รอบนะครับ ขุดเอาไว้รอบ นะครับ แล้วก็ฝังเอาไว้ประมาณต้นเนี้ยประมาณสักสามกระสอบได้นะครับ นะครับห้ากระสอบทั้ง ทั้งอันนี้นะครับนะครับ แล้วก็อันนู้นเป็นกระสอบที่สี่นะครับ ผมก็ฝังล้อมเอาไว้ แล้วก็ ผมใช้ พี วี ซี อันนี้ปักเอาไว้นะครับ ไว้ดูว่า พัฒนาการของกากน้ำปลานี่มัน มันจะใช้ได้จริงไหมนะครับนะครับ อยากรู้นะครับ อยากรู้นะครับนะครับ คือไอ้ที่ใส่ไปเยอะๆเป็นหลายๆตันผมก็ใส่ไปแล้วนะครับ ทุกต้นนะครับ เพื่อ เอ่อของผมดินมันเปรี้ยวนะครับ ทุกท่านคงคงทราบนะครับว่าดินเปรี้ยวคืออะไรดินเปรี้ยวก็คือเป็นดินเหนียวอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นดินเหนียวอย่างนี้นะครับ คือนี่คือดินเปรี้ยวนะครับนะครับ ก็ ก็อยากจะรู้นะครับว่ากากน้ำปลานี่มันจะใช้ได้จริงไหมกับปาล์มเล็กๆนะครับ ผมใส่มันจะปาล์มเล็กเลยนะครับต้นนี้ใส่เยอะพิเศษนะครับนะครับ กับ กับต้นโน้นนะครับนะครับต้นโน้นเช่นกันนะครับต้นโน้นอยู่ข้าง อ่าต้นโน้นอยู่ข้างบน ต้นนั้นนะครับ ก็ ตรงนี้ เป็นพื้นที่จะว่าต่ำก็ไม่ต่ำจะว่าสูงก็ไม่สูงนะครับคาบลูกคาบดอกนะครับ ก็อยากให้เห็นนะครับกากน้ำปลาเนี่ยจะใช้ได้จริงไหมนะครับ อยากรู้ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับนะครับ แต่ว่ามันมันใช้ได้ใช้ได้แน่นอนนะครับ แต่ผมอยากรู้จริงๆนะครับว่า มันใช้ได้จริงๆไหมนะครับ อันนี้ ต้องมาลองดูกันนะครับ มี พี วี ซี อันนี้ปักไว้อยู่นะครับต้นนี้คือสุราษฎร์แปดนะครับนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ